การทำศัลยกรรมใครบอกว่าทำได้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น ผมคือผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมในวัย ห้าสิบห้า ปี สวัสดีครับ ผมน้อย สังคมบุราณรักษ์ อายุ ห้าสิบห้า ปีครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปที่ผมตัดสินใจมาทำศัลยกรรมในวัย ห้าสิบห้า ปี เพราะอายุที่มากขึ้นครับ ทำให้หนังตาหย่อนคล้อย แล้วก็มีถุงใต้ตาที่ใหญ่ทำให้ผิวหน้าดูหย่อนคล้อย ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำศัลยกรรม ก็เลยไปค้นหาข้อมูลจาก YouTube พอดีเลื่อนมาเจอคุณหมอภูวิทย์ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอ พอได้คุยกับคุณหมอตัดสินใจเลยว่าต้องทำก็เลยทำเลย ซึ่งผมได้ทำศัลยกรรม Sub Brow Lift ตัดถุงใต้ตาแผลนอก และดึงหน้าส่วนกลางครับ ส่วนตัวผมคิดว่าทำศัลยกรรมทั้งทีต้องขจัดปัญหาให้หมด ผมก็เลยเลือกที่จะทำศัลยกรรมสามอย่างพร้อมกันเลยครับ ทุกวันนี้การศัลยกรรมเข้าครอบคลุมไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศที่สามก็สามารถทำได้ เพื่อจะให้ตัวเองได้ดูดี ผมคิดว่าน่าจะมาทำศัลยกรรมนะครับ ในวัยที่สมควรที่จะทำ ถ้าเราพร้อมไม่มีอะไรที่จะต้องปฏิเสธในการทำศัลยกรรม เพื่อให้เรามั่นใจและดูดีในแบบที่เราต้องการครับ ก็หลังจากการทำกับคุณหมอผลลัพธ์ที่ได้ ก็เป็นที่น่าพอใจจากหนังตาที่ตกทำให้ดูเป็นคนมีอายุ ก็ทำให้ดูดีขึ้น ทำให้ดูหนุ่มขึ้น จากถุงใต้ตาที่ใหญ่ ทำให้ใบหน้าเราหย่อนคล้อย ก็ทำให้เราแบบมีความมั่นใจขึ้นว่า เออ อายุเราไม่ไม่ได้มาก ก็มีเพื่อนทักว่าไปทำอะไรมา ดูหนังตา ดูตาไม่ตก ดูแบบไม่แก่ ดูดีขึ้น ก็รู้สึกดีนะครับ ว่าเราทำออกมาแล้วมันก็ คือมันก็ไม่ผิดธรรมชาติ ไม่ มันดูเป็นธรรมชาติ มันไม่แบบดูเหมือนแบบตกแต่งมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้เราแบบมั่นใจขึ้นด้วย เวลาออกไปข้างนอกก็ทำให้เราแบบมีความมั่นใจครับ ก็จะมีการตึงบวมก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วแผลยุบการบวมก็หาย สามเดือนก็ดูเป็นปกติ ไม่มีอะไรน่ากังวลเลย วันนี้ ห้าเดือนแล้วครับ ใบหน้าผมดูเด็กลง ช่วยเติมเต็มความมั่นใจให้ผมมากเลยครับ ตอนแรกก็กังวล เพราะผมต้องกินยาละลายริ่มเลือด แต่พอได้มาพูดคุยกับคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำหลังจากทำการผ่าตัดไปก็ไม่มีผลกระทบอะไร ทำให้ผมมีความมั่นใจมากครับ หลังจากผ่าตัดเสร็จก็กลับเลยครับ แฟนก็ขับรถพากลับบ้านก็ไป ดูแล ตามที่คุณหมอสั่งก็แค่นั้น ก็ภายในวันก็เปิดผ้าที่ผ้าพันแผล ออกแล้วก็ดูแลเช็ดแผลล้างแผลก็แค่นั้นเองนั่นแหละครับระหว่างการผ่าตัดเจ็บนิดนึงก็แค่ตอนที่คุณหมอฉีดยาชา หลังจากฉีดยาชาก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการเจ็บหรือว่าผลกระทบอะไรเลย หลังจากผ่าตัดมาก็อาจจะมีบวมเราก็ทำตามตามที่คุณหมอบอกก็ไม่มีผลอะไร ก็รักษาไปตามระยะเวลา ฝากถึงคนที่คิดอยากจะทำศัลยกรรมเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเพื่อเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน ไม่ว่าผู้หญิง หรือผู้ชายหรือเพศที่สาม ก็สามารถทำศัลยกรรมได้เพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้น แต่อย่าลืมศึกษาข้อมูลและเลือกคลินิกที่ไว้ใจได้ครับ อย่างผมผมเลือกคุณหมอภูวิทย์และ ALINE Clinic ครับ เพราะมั่นใจ ในประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในคลินิกที่นี่ครับ คุณคนใหม่ที่มั่นใจกว่าเดิม ALINE Clinic